ลูกของคุณแม่นอนหมุนหมอนได้เมื่อไหร่ดี วันนี้คุณแม่แม่ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงการหมุนหมอนให้ลูกนะคะ คุณแม่บางคนนะคะ เอ๊ะ เรายังสงสัยเลยเนาะว่าเมื่อไหร่ที่เราจะให้ลูกของเรานอนหมุนหมอนได้ จะหมุนตั้งแต่แรกเกิดเลยไหม หรือต้องรอถึงอายุเท่าไหร่นะคะ การที่จะให้ลูกของเรานอนหมุนหมอนนะคะ ก็คือจะต้องให้คอแล้วก็หลังของลูกเราเนี่ยแข็งดีซะก่อน หากเราให้ลูกหมุนหมอนเร็วเกินไปตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ โอกาสที่จะทำให้ลูกเกิดภาวะ ซีส นะคะ เอส ไอ ดี เอส หรือภาวะเสียชีวิตขณะนอนหลับเนี่ยมีได้สูง ถ้าหากคอและก็หลังลูกยังไม่แข็งแรงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กในช่วงแรกเกิดนะคะ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องให้ลูกนอนหมุนหมอน ไม่ว่าจะหมอนหลุมหรือไม่หลุมก็แล้วแต่ไม่มีความจำเป็นแต่อย่างใด เพราะว่าเด็กนะคะ โดยเฉพาะทารกในช่วงแรกเกิดเนี่ย ส่วนของศีรษะนะคะ จะโตกว่าส่วนอื่นๆของร่างกายนะ เพราะฉะนั้นเวลาลูกนอนราบนะคะ หัวของลูกเนี่ยก็จะสูงกว่าส่วนอื่นๆอยู่แล้ว อันนี้คือโดยธรรมชาติโดยปกติอยู่แล้ว แล้วก็เด็ก สาม เดือนแรกเกิดนะคะ ไม่แนะนำให้นอนคว่ำนะคะ หรือว่านอนตะแคง เพราะโอกาสที่ทารกจะเสียชีวิตขณะนอนหลับได้นะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้นอนหงายดีที่สุด ถ้าจะให้นอนตะแคงหรือว่านอนคว่ำ ควรที่จะนั่งเฝ้าดูแลลูกตลอดอย่าให้คลาดสายตานั่นเองค่ะ คราวนี้การเลือกหมอนให้ลูกนะคะ คุณแม่จะเลือกหมอนแบบไหนให้ลูกบ้างที่จะเหมาะกับสรีระของเด็กนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าลูกต้องคอแล้วก็หลังแข็งก่อนถึงจะเริ่มหมุนหมอนได้ อาจจะถ้าเป็นอายุก็อาจจะประมาณสัก ห้าหก เดือนขึ้นไปนะ หรือถ้าดีที่สุดเลยนะคะ ตามทฤษฎีก็คือประมาณ สอง ปีขึ้นไปนะคะ แนะนำให้ทารกหมุนหมอนโดยเหมือนคล้ายๆนะคะ ผู้ใหญ่เลยนะคะ การเลือกหมอนที่ดีที่เหมาะกับลูกเนี่ยคือเลือกขนาดนะคะ ให้พอดีกับคอนะคะ ทารกไม่สูงหรือต่ำต่ำจนเกินไปรูปร่างพอดีนะคะ ไม่ให้สูงมาก เพราะสูงมากไงคะ โอกาสเด็กจะคอตกหมอน ปวดคอก็มีได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ควรจะ เลือกหมอนนะคะ ให้เป็นขนาดเท่าของทารกนะคะ ไม่ ไม่ได้สูงหรือว่าใหญ่มากจนเกินไป ไม่แข็งมากจนเกินไปนะคะ จะหมอนหลุมหรือไม่หลุมก็ได้แล้วแต่คุณแม่สะดวกสำหรับการเลือกหมอนหลุมนะ หมอนหลุมไม่ได้มีส่วนทำให้ลูกของเราเนี่ยหัวทุยนะคะ หัวไม่เบี้ยว หัวไม่แบนแต่อย่างใดนะคะ ไม่ได้มีส่วน ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แล้วก็การเลือกหมอนให้ลูกที่ดีนะ ขนาดพอดีรูปร่างพอดีแล้ว ควรจะเป็นเอ่อเลือกหมอนที่ลดโอกาสภูมิแพ้นะ หรือว่าพวก เอ่อ หมอนที่เป็นธรรมชาติใยออร์แกนิก เป็นคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ จะเหมาะกว่านะคะ เพราะฉะนั้น การเลือกหมอนมีส่วนสำคัญ ถ้าเราเลือกไม่ดีนะคะหมอนนั้นก็อาจจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้ทำให้ลูกลูกนะคะเกิดภูมิแพ้ได้ ถ้าเราเลือกหมอนที่ไม่เหมาะถอดซักไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้นะหมอนก็เป็นแหล่งรวมของเชื้อโรคก่อให้เกิดภูมิแพ้ในระบบทางเดินหายใจได้ด้วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะให้ลูกหมุนหมอนนะคะควรที่จะให้คอแล้วก็หลังแข็งขึ้นไปก่อน อย่าให้สูงจนเกินไปนะหมอนอาจจะเป็นหมอนเด็กนะไม่จำเป็นต้องสูงมากไม่จำเป็นต้องแข็งมากนะคะคุณแม่แล้วก็ไม่ได้ว่าบอกว่าจะต้องเป็นหมอนหลุมเท่านั้นนะคะการที่จะทำให้ลูกของเราหัวทุยหัวสวยนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมอนอย่างเดียวนะคะขึ้นอยู่กับท่าการจัดท่านอนอะไรต่างๆของลูกเราด้วย เพราะฉะนั้นก่อนที่จะซื้อหมอนให้ลูกนะเลือกขนาดเลือกเอ่อผลิตภัณฑ์นะคะให้ดีให้เหมาะสมกับลูกจะดีกว่านะคะบางครั้งก็ก่อให้เกิดผลเสียได้คอตกหมอนไหมอ่าแหล่งรวมเชื้อโรคไหมถอดซักไม่ได้ไม่ซักสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นความสะอาดก็เป็นสิ่งที่สำคัญกับทารกเช่นกันนะคะนี่คือคลิปความรู้ดีๆสำหรับการเลือกหมอนนะคะให้ทารกที่ใช้หมุนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ